สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะ ก็มาเปิดคลิปกันที่คาเฟ่ดังย่านบางแสนนะคะทุกคนที่แบบเห็นในโซเชียลแบบเยอะมาก ก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าแบบมีอะไรยังไงบ้างเนาะ นี่วันนี้พกกล้องทอยมาด้วย จะมาลองถ่ายดูว่าแบบเออถ่ายกับบรรยากาศดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว ข้ามไปถ่ายฝั่งนู้นกันเลยนะคะทุกคน ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งร้านราเมงแล้วก็ พวกแบบคาเฟ่อะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ติดกับแบบติดกับหาดซึ่งแบบมันดีมากตรงที่แบบลมมันเย็นอะไรเงี้ยแล้วมันได้ feel ได้บรรยากาศญี่ปุ่นมากทุกคน ตอนนี้ก็รอคิวถ่ายรูปอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วเลยแบบ move คือซื้อมาแล้วเลยมา move ถ่ายแบบข้างนอก เดี๋ยวเราจะมา รับประทานน้องปลากันนะคะทุกคน ลมแรงมาก เป็นไส้คัสตาร์ดนะคะที่เราฟังกินจะเป็นไส้คัสตาร์ด เดี๋ยวเราจะ move ไปร้านอื่นกันต่อนะคะ move ไปร้านที่สองเออไปกินข้าวเพราะว่าแบบยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า ตอนนี้นะคะทุกคนก็เราก็มาอยู่ที่ร้านพอสนะคะ นี่เรามาทำอะไรกันแม่
เราจะมากินอาหารกัน
ใช
หิวค่ะ
่ อุ้ย ตรงนี้น่ารักมาก มีแบบมุมถ่ายรูปด้วยนะ ดูดิ มีความแบบมินิมอลเอยใจใดๆเอยสำหรับใครแบบเออเป็นสายคาเฟ่อย่างเงี้ย สายป่าธรรมชาติอะแนะนำเลยให้มา ดูดิ เหมือนได้รับอากาศได้รับการหายใจอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็ต้องขออนุญาตถอดแมสก่อน ตรงนี้ก็คือไม่ได้มีคนนะ ไม่มีคนเลย ก็เมื่อกี้คือแบบแทบไม่ได้ถอดแมสเลย ถอดแค่แบบแค่ตอนถ่ายรูปอย่างเดียว เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะแบบ เออ ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมากขนาดแบบเสาร์อาทิตย์นะ ตั้งได้สักทีนะทุกคน คือเมื่อกี้จะบอกว่า reawfang ไปคาเฟ่ดังย่านบางแสนมานะคะ ที่แบบใครๆก็รู้จักกันชื่อนี้เนาะว่าคาเฟ่ดังย่านบางแสน หรือว่าแบบ เออคาเฟ่ญี่ปุ่นเมืองไทยหรือ เออไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยอะไรประมาณเนี้ยเออเทือกนั้นอะไรอย่างงี้ดังกำลังดังเลยใน TikTok ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ก็เออวันนี้เราฟังมาก็เป็นวันศุกร์เนาะแล้วก็ออกจากบ้านตั้งแต่แบบ เก้าโมงมาถึงก็ประมาณแบบเกือบสิบโมง ถ้าจะแนะนำให้มานะ ก็แนะนำว่าให้มาแบบเป็นช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะดีกว่า เพราะว่าคนจะค่อนข้างน้อยกว่าเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ส่วนถ้ามาไม่ว่าจะเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์หรืออะไรยังไงอะก็แนะนำว่ามาสักประมาณแบบ เออไม่เกินสิบเอ็ดโมงจะดีมาก แล้วก็ส่วนที่จอดรถก็หน้าร้านจอดไม่ได้เนาะก็ไปจอดตรงแถวแถวหาดได้หาที่จอดตรงนั้นเนาะหรือว่าถ้าแบบอยากได้ที่จอดที่ชัวร์ๆเขาก็จะมีที่จอดรถอยู่ แต่ว่าต้องเสียตังค์ประมาณห้าสิบบาทเนาะก็อยู่แถวๆร้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าบรรยากาศดีมากลมทะเลแบบตีตีตีมาคือแบบเลิศคือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันร้อนเลยนะ เพราะว่ามันมันด้วยความที่แบบอยู่ติดทะเลเนาะมันก็แบบมีลมเย็นมีอะไรอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปไปมันก็แบบเพลินๆอะไรอย่างงี้ร้านก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงตรงนะคะถึงห้าโมงตรง ก็เออเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนั่นแหละ พูดให้ยากทำไม โดยทางร้านเขาก็จะมีแบบเป็นพี่พนักงานเนาะเขาเขาจะคอยแบบเออพูดเหมือนพูดโทรโข่งคอยแบบบอกคิวคอยจัดแจงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะแล้วเขาแบบใจดีมากเขาไม่ได้พูดจาแบบโถงถางเลยนี่ก็คือเออเดินไปถามว่าแบบเออร้านเปิดกี่โมงที่จอดรถตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็พูดแบบเออแนะนำดีคือพูดแบบดีมากหรือถ้าสมมุติว่า เราได้เครื่องดื่มหรือขนมช้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถบอกพี่เขาได้พี่เขาก็แบบไปจัดการเออไปไปถามไปเช็กให้เราเนาะส่วนเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยพี่เขาก็ดูเหมือนกันว่าแบบเออคนนี้เขาเขาจะคอยพูดคอยดูตลอดว่าแบบเออตรงนี้ห้ามแซงคิวกันนะเออถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องแบบเออเข้าคิวกันเพื่อความแฟร์ของลูกค้าทุกคนเนาะจะได้ไม่ต้องแย่งกันหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอย่าเพิ่งแบบว่าเออมองว่ามันคลายล็อกดาวน์แล้วได้รับวัคซีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เออเราจะทำอะไรไปไหนก็ได้ไม่ดูแลตัวเองแล้วคือไม่ได้นะทุกคนทุกคนยังต้องแบบต้องดูแลตัวเองเนาะก็ใส่แมสสองชั้นไปไหนทำอะไรก็ ล้างมือบ่อยๆพกเจลแอลกอฮอล์ไปทำแบบแบบทุกครั้งที่ผ่านมาที่ทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ รักษาเนื้อรักษาตัวตัวเองให้ดีเนาะทุกคน แล้วก็เรียวฟางขอจบคลิปที่นี่นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันว่าคลิปหน้าจะไปไหนทำอะไรยังไงกันนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยนะคะถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแบบเออมือใหม่จริงๆยัง เออก็มีแอบเขินกล้องอยู่บ้างเนาะ Take care นะคะทุกคน
Hey, Ninja, drop that beat, yo. Hey, Ninja, drop that beat, yo.